สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านสไตล์Japandi ในโซนแม่ริมตำบลดอนแก้วนะครับ หลังนี้นะครับมีเนื้อที่กว่า 64 ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 130 ตารางวานะครับ แล้วก็สามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับ ประตูทางเข้านะครับสามารถเข้าออกได้ถึง 2 ทางนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีของตกแต่งแล้วก็โซฟาพร้อมแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in ให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ หลังนี้อย่างที่เห็นนะครับเขาตกแต่งออกมาได้เป็นสไตล์คล้ายๆรีสอร์ทในประเทศญี่ปุ่นนะครับ หน้าบ้านก็จัดเต็มไปด้วยกระจกนะครับบานใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็การตกแต่งสวนแบบนี้นะครับ หลังนี้เป็นแปลงมุมนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ เพราะเพดานสูงมากนะครับ แล้วก็การตกแต่งของเขานะครับ อย่างที่เห็นก็ค่อนข้างไปในแนว luxury นะค่อนข้างหรูตามราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนลดรวมไปถึงนะครับโปรโมชั่นแถมรถไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็ทำเป็นห้องน้ำนะ เวลาที่เราเดินจากลานจอดรถหรือว่าโรงจอดรถมาเนี่ย เราก็สามารถเข้าห้องน้ำได้หรือเหมาะสำหรับแขกที่มาเที่ยวบ้านเราด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นโซนห้องครัวนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ built-in แบบนี้สวยๆแบบนี้ แล้วก็มี hood ดูดควัน แล้วก็มี induction ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับเขาตกแต่งมาด้วยไฟโชว์ไลน์นะครับ พื้นที่สวยมากๆเลยนะครับ ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับที่มีหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ เอาไว้รับลมในฤดูหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ผลิของจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็ได้นะครับ หลังนี้ก็ตกแต่งมานะครับให้สวยสมกับการเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ห้องน้ำของเขาก็ตกแต่งออกมาด้วยลายหินอ่อน แล้วก็ใช้ built-in นะแล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ของทุกอย่างในเห็นห้อง Master Bedroom นะสำหรับคนที่ซื้อหลังนี้หรือจองหลังนี้นะครับ ก็จะได้ไปตามในวิดีโอนี้ที่ผมเอามาให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งนะครับ ที่ผมดูยังไงก็ไม่เล็กนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำเขาก็ตกแต่งออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกใช้เป็นวัสดุคุณภาพมากๆเลยนะครับ ก็ที่นี่นะครับเขารับประกันโครงสร้างบ้านนะครับถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รับประกันตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 1 ปีนะครับ ทุกอย่างที่เห็นในวิดีโอยังไงยังไงก็ต้องพูดว่าได้หมดทุกอย่างนะครับในนี้นะ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนด้วยนะครับ ในราคา 4.5 เนี่ย เราสามารถดันได้ถึง 5 ล้านบาทนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการปิดภาระนะครับ เราก็สามารถปิดภาระให้ก่อนนะครับ ในวงเงินที่อยู่ในเงื่อนไขของบริษัทเรานะครับ กับหลังนี้เฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้พร้อมเคาน์เตอร์ครัว พร้อมกับลานจอดรถสวยๆแบบนี้ได้ถึง 2 คันนะครับ แล้วก็การตกแต่งสวนแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคนไหนที่อยากนัดชมนะครับ สามารถนัดชมได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 9 โมงนะครับ ผมพาไปเปิดเองนะครับ ซื้อกับผมวันนี้นะครับ รับส่วนลดพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นในการฟรีโอนนะครับ ฟรีจดจำนอง แล้วก็ฟรีแทงน้ำแล้วก็อีกมากมายนะครับของแถมนะครับ ก็นัดชมได้เลยนะครับ